สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาสรุปผลของเมื่อคืนก่อนนะครับเมื่อคืนให้ในกลุ่มไว้ทั้งหมดใน4ตัวนะครับแล้วก็หน้าช่องเนี่ยให้ไว้ทั้งหมดใน3ตัวนะครับต้องบอกว่ามาเต็มกราฟเต็มคำเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเจ็บน้ำนิดนึงนะครับต้องบอกว่าคู่แรกครับฝรั่งเศสกับเบลเยียมเนี่ยคู่นี้เราให้ไปอยู่รองนะครับจริงๆเนี่ยจะออกหน้าเสมออยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดพลิกผันในจังหวะสุดท้ายเนี่ยก่อนจบนะฮะ 90 นาทีเนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยได้ประตูขึ้นนำนะครับตัวนี้เนี่ยเกือบไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลตัวที่2ครับทางด้านของลิการ์ดนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เราเนี่ยให้ไปอยู่หน้าบ้านแค่ครึ่งแรกแต่ว่าผมบอกไว้ในหน้าช่องแล้วนะครับว่าใครจะไปอยู่หน้าบ้านแต่เวลาเนี่ยไปได้ไปสูงเต็มเนี่ยไปได้คู่นี้เนี่ยประตูเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะแต่ผมเนี่ยผิดพลาดไปเองนะครับก็ให้ไปอยู่ต่อหน้าบ้านครึ่งแรกนะครับก็ผิดพลาดไปตอนแรกเนี่ยนำแล้วด้วยนะฮะแต่ว่ามาโดนตีเสมอไป 1-1 นะฮะแล้วก็จบ 45 นาทีเลย สำหรับฟุตบอลตัวที่3นะครับที่เราให้ไว้ในกลุ่มนะครับทางด้านของฟุตบอลสวีเดนตัวนี้เราได้ไปเต็มกราฟเต็มคำเลยครับมีถึง6ประตูเลยสำหรับฟุตบอลตัวที่4นะครับทางด้านของโปรตุเกสกับสโลวีเนียตัวนี้เราให้ไปอยู่รองสโลวีเนียนะครับต้องบอกว่าเต็มครับเต็มคำเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอาจจะเจ็บน้ำนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เรามาแก้กันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราจะมาดูกันสัก3ตัวนะครับทางด้านของโรมาเนียครับจะเจอหน้าของเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลา 4:59 น.ครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับทางด้านของ KA อาคูเลลี่ครับเจอหน้าของวารูเลวิกนะครับตัวนี้จะลงสนามกันเวลา 01:00 นนะครับสำหรับฟุตบอลตัวที่3นะครับทางด้านของฟุตบอลออสเตรียนะครับเจอหน้าของตุรกีครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลา 02:00 นครับสำหรับฟุตบอลคู่แรกนะครับทางด้านของศึกฟุตบอลยูโรนะครับทางด้านของโรมาเนียเจอด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับต้องบอกว่าวันนี้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องมี2ประตูหน้าบ้านนะครับคู่นี้เป็นคู่แรกนะครับจะลงสนามกันเวลา 4:59 น.นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วเนี่ย8เกมครับ8เกมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับตามคาดเลยนะครับที่เอาชนะไปได้ถึง6เกมครับจบด้วยการเสมอไปใน1เกมแล้วก็เป็นทางด้านของโรมาเนียครับที่เคยเอาชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์มาได้1เกมครับนัดล่าสุดครับในปี 2017 นะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเจอกับโรมาเนียเนี่ยชนะไป 3-0 นะครับรองลงมาเนี่ยทางด้านของเนเธอร์แลนด์ชนะทางด้านของโรมาเนียไป 4-0 นะฮะแล้วก็เนเธอร์แลนด์ชนะโรมาเนียไป 4-1 นะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ชนะทางด้านของโรมาเนียไป 2-0 ครับและก็ทางด้านของโรมาเนียครับเคยชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไป 1-0 นะครับต้องย้อนไปในปี 2007 เลยนะครับสำหรับผลงานนะฮะณปัจจุบันทางด้านของโรมาเนียตอนนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ10เกมล่าสุดครับชนะไปเพียงแค่4ครับเสมอไป4แพ้ไป2ครับต้องบอกว่า5นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับเสมอกับสโลวาเกียมานะครับนัดล่าสุดเลยนะครับ1-1ครับแล้วก็พ่ายกับเบลเยียมมา 2-0 ครับแล้วก็ โรมาเนียเนี่ยชนะยูเครนมา 3-0 นะครับแล้วก็โรมาเนียเสมอกับลิกเกนสไตน์ไป 0-0 ครับแล้วก็โรมาเนียเนี่ยเสมอกับบัลแกเรียไป0-0ครับต้องบอกว่าผลงานของโรมาเนียตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับสำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับต้องบอกว่า10เกมล่าสุดถือว่าดีนะครับ10เกมล่าสุดเนี่ยกำชัยชนะไปได้ถึง7ครับเสมอไป1แพ้เพียงแค่2เกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยพ่ายกับออสเตรียไปนะครับ 3-2 นะครับแล้วก็เสมอกับฝรั่งเศสไป 0-0 ครับแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะทางด้านของโปแลนด์มาได้ 2-1 ครับแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ชนะทางด้านของไอร์แลนด์ไป 4-0 ครับแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับ5นัดหลังสุดนะฮะทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับกดทางด้านของแคนาดาไป 4-0 ครับถือว่าฟอร์มภาพรวมเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยพ่ายเพียงแค่เกมเดียวนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับวันนี้สื่อต่างประเทศครับเขาบอกมานะครับว่าทางด้านของโรมาเนียจะมีโอกาสชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ย 50% ส่วนหน้าของเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของโรมาเนีย 75% นะครับต้องบอกว่าคู่นี้ผมเองก็มองแบบนี้เหมือนกันภาษีที่เด็ดที่ขาดเนี่ยผมเชื่อว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำผลงานได้ดีมากกว่านะครับวันนี้โรมาเนียจะมาในแผน 4-1-4-1 นะฮะต้องบอกว่าไม่มีอาการได้รับบาดเจ็บต้องบอกว่าขออภัยนะครับมีการได้รับบาดเจ็บ1ตัวนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์วันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับต้องบอกว่าไม่มีอาการได้รับบาดเจ็บเลยนะครับต้องบอกว่าตัวหลักในยูนครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเมฟิสเดปายนะครับแล้วก็โคดี้กัสโปก็ลงสนามเหมือนกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเจเรมี่ฟิมเปงก็ลงเหมือนกันนะครับหลายหลายตัวเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย full team เลยนะครับผมว่า1ประตูหน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์วันนี้เนี่ยมีแน่นอนดูทรงแล้วโรมาเนียเนี่ยต้านทานลำบากนะครับยังไงคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์1ช่วงตัวกำลังสวยครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่2นะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับต้องบอกว่าทางด้านของ KA อาคูเลลี่นะครับเจอทางด้านของวารูเลวิกนะครับต้องบอกเลยนะครับคู่นี้มันสวยยังไงครับต้องบอกว่าทางด้านของอาคูเลลี่ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่10นะครับมีอยู่11แต้มนะครับส่วนทางด้านของวารูเลวิกครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่3นะครับมีอยู่25แต้มนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วใน10เกมครับ10เกมในการเจอกันมาเป็นด้านของ KA อาคูเลลี่เนี่ยชนะทางด้านของวารูเลวิกไปใน3เกมนะครับจบด้วยการเสมอไปใน2เกมนะครับอีก5เกมนะครับเป็นหน้าของวารูเลวิกครับที่เอาชนะทางด้านของ KA อาคูเลลี่ไปนะครับแต่ว่าในการเจอกันมาต้องบอกก่อนนะครับว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงครับในปี 2024 นะครับคู่นี้คือเจอมาแล้วเนี่ยมีสกอร์กันถึง4ประตูนะครับรองลงมาในปี 2023 นะครับมี6ประตูนัดที่3เนี่ย4ประตูแล้วก็2ประตู2ประตูค่าเฉลี่ยเขามียืนพื้นใน2ประตูนะครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับทางด้านของ KA คูเลลี่ตอนนี้นะครับ10เกมล่าสุดครับ 10 เกมล่าสุดเนี่ยชนะไป 5 ครับเสมอไป 1 แพ้ไป 4 นะครับต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของ KA อาคูเลลี่เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับสำหรับทางด้านของวารูเลวิกตอนนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับพอไปได้ครับนะ10 เกมล่าสุดครับชนะไปถึง 6 ครับเสมอไป 3 แพ้เพียงแค่ 1 เกมนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าคู่นี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับไปมองบนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้สื่อต่างประเทศเขาบอกมานะครับว่าทางด้านของ KA คูเลลี่เนี่ยจะมีโอกาสชนะ 66.7% ส่วนด้านของวารูเลวิกครับมีโอกาสชนะ 66.7% เช่นเดียวกันเลยครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันนะฮะแต่ว่าคู่นี้ผมจะให้ไปโฟกัสที่สูงนะครับยังไงคู่นี้นะครับไปมองบนนะครับไปอยู่สูง 3 ดูทรงแล้วมี 3 ประตูแน่นอนครับรอกินรอเจี๊ยได้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับ สำหรับศึกฟุตบอลยูโร 2024 คู่สุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับทางด้านของออสเตรียครับจะเจอหน้าของตุรกีนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 2:00 นนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ออสเตรียต้องมี 1 ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานในการเจอมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วเนี่ย6เกมครับ6เกมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นหน้าของออสเตรียครับที่เอาชนะทางด้านของตุรกีไปได้นะครับ2เกมครับจบด้วยการเสมอไปเนี่ย1เกมนะครับแล้วก็เป็นหน้าของตุรกีครับที่เคยเอาชนะทางด้านของออสเตรียไปได้นะครับ3เกมครับต้องย้อนไปในปี 2016 แล้วก็ 2011 แล้วก็ 2008 เลยนะครับแต่ว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วเนี่ย1เกมนะครับในปี 2024 นะครับตั้งแต่เดือน 3 ที่ผ่านมานะครับเป็นด้านของออสเตรียครับที่เอาชนะไป6-1นะครับเกมเนี่ยค่อนข้างเปิดนะครับแล้วเกมเนี่ยค่อนข้างแลกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผลงานของออสเตรียถือว่าดีนะครับ10 เกมล่าสุดครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะไปได้ถึง8ครับเสมอไป1แพ้เพียงแค่1เกมนะครับตันล่าสุดในปี 2024 นะครับออสเตรียชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไปได้ 3-2 ครับรองลงมาออสเตรียชนะโปแลนด์ไป 3-1 ครับแล้วก็ออสเตรียเนี่ยพ่ายกับฝรั่งเศสไป 1-0 นะครับ เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป1-1ครับแล้วก็ออสเตรียเนี่ยชนะทางด้านของเซอร์เบียมาได้2-1นะครับต้องบอก5นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทางด้านของตุรกีนะครับ10 เกมล่าสุดครับชนะไป4ครับเสมอไป2แพ้ไป4นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าตุรกีชนะเช็กไปนะครับ2-1 1ครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านของตุรกีเนี่ยพ่ายกับโปรตุเกสไป 3-0 1ครั้งครับแล้วก็ตุรกีชนะทางด้านของจอร์เจีย 3-1 1ครั้งนะครับแล้วก็ตุรกีพ่ายกับโปแลนด์นะครับ2-1 1ครั้งจบด้วยการเสมอไปนะครับกับทางด้านของอิตาลีนะครับ0-0 1ครั้งนะครับต้องบอกผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาบอกมานะครับว่าออสเตรียมีโอกาสชนะ 75% ครับส่วนทางด้านของตุรกีนะครับมีโอกาสชนะเนี่ย 28.6% นะครับผมเองเนี่ยก็มองว่าทางด้านของออสเตรเลียดูเหนือกว่านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยฟุตบอลวันนี้เลยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นฟุตบอล3หน้านะครับฟุตบอล3หน้าวันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะทางด้านของออสเตรียครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับต้องบอกว่ามีการได้รับบาดเจ็บเพียงแค่1ตัวนะครับทางด้านของตุรกีจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับมีการได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งหมดเนี่ย2ตัวนะครับจริงๆเนี่ยผมชอบทางด้านของออสเตรียนะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยมันเป็นเกมเปิดครับแล้วก็เป็นฟุตบอลเล็กด้วยกันทั้งคู่นะครับดูทรงแล้วน่าจะแลกกันมันนะครับยังไงคู่นี้ไปรอนับ3ดีกว่าเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยมีถึง7ประตูนะครับยังไงคู่นี้มองบนดีกว่าครับดูทรงแล้วแลกกันสนุกเลยครับ เดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันนะครับว่า3ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับเราไปทางไหนกันบ้างครับหนึ่งเลยครับคู่ของโรมาเนียกับเนเธอร์แลนด์นะครับตัวนี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์1ช่วงตัวพอนะครับเอาแบบ safe safe พอนะครับถึงแม้ว่าจะได้น้อยแต่ว่าเอาแบบ safe safe แล้วกันนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับทางด้านของอาคูเรลี่ครับเจอด้านของวารูเลวิกครับตัวนี้เราให้ไปสูง3ครับต้องบอกว่ารอนับ4ได้เลยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่3นะครับทางด้านของออสเตรียกับตุรกีนะครับคู่นี้เราให้ไปอยู่สูงนะครับแต่ว่าตูนมีอีก2ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยเรามีชุดโครงการให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าชุด2ชุด2ชุด3ชุด3แล้วก็ชุด4นะครับแล้วก็มีชุด5ด้วยนะครับต้องบอกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยสนุกจริงๆครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับ @ZDT8 ครับเข้ามาเป็นสมาชิกกันได้ครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับนะว่าทายผล4คู่รับไปเลย300ทายกันฟรีๆแถมเข้ามาวันนี้ได้เสื้อฟุตบอลด้วย ในกลุ่มมีกิจกรรมมากมายครับยังไงต้องเข้ามาสนุกกันนะฮะแล้วก็พูดคุยแบบพี่น้องนะฮะแล้วก็มีฟุตบอลเช้าด้วยนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบกันนะครับยังไงทักกันเข้ามาได้ครับ @ZDT8 ครับวันนี้ร่ำลาไปครับ3ที่เด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้สวัสดีครับ